ทีเซอร์ตัวแรกสุดปังกระแสตอบรับดีเกินคาดสำหรับละครเรื่องสร้อยสะบันงา จากบริษัทเมกะเจกรุ๊ปจำกัดของผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่แต่พอปล่อยทีเซอร์ตัวที่สองเท่านั้นแหละก็ต้องขยี้ตารัวๆกับภาพจูบแรกของนาย ณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกดูจบก็ต้องรีบออกไปหาซื้อหมอนเตรียมพร้อมจิกให้สุดฟินกับตอนแรกที่จะออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นอกจากจะได้ฟินได้จิ้นกับสองพระนางนายใบเฟิร์นแล้วเรื่องนี้นกจริยายังจัดทัพนักแสดงมากฝีมือมาประชันบทบาทกันล้นจออาทิปั้นจันปรมะ พิมพิมา โมนาอมรดา ชายชาตโยโดม เจี๊ยบพิจิตตา ส่วนทีเซอร์ตัวที่สามจะกระชากใจคนดูแค่ไหนห้ามพลาด ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ